สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาทำเมนูอาหารตามฤดูกาลน้ำเนอวันนี้นะได้ไข่มดส้มมดแดงมานะครับวันนี้จะทำเจียวไข่มดแดงนะครับ ใส่ไข่ ใส่ต้นหอมอ่าใส่หลายอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวมาหั่นต้นหอมกันเนอร์ วันนี้ใจไข่ไก่สองฟองไปเลยนะครับ จะใส่หอมแดงไว้สักหัวนะครับ ซอยหอมแดงก่อน นี่ก็จะเป็นไข่มดแดงของเรานะครับ ไข่มดแดงมดส้มอันนี้บริเสาะเองนะครับ ซื้อกาดแม่โจมาแต่เจ้านี่จะใส่พริกขี้หนูลงไปตัวนะครับเดี๋ยวจะซอยให้สักสี่ห้าแก่น ก็จะใส่เป็นเม็ดไปตัวนะครับ ซอยนักมันจะเผ็ดเนาะ จะใส่ซุปก้อนนะครับลงไปนะครับ ใส่ไปกึ่งก้อนพอนะครับ <laughs> มันจะเค็มเดี๋ยวจะปรุงรสด้วยชูรสด้วยซอสอย่างอยู่นะครับ น้ำปลาอยู่ นี่นะครับ ต้นหอมผักชีหรือว่าหอมป้อมนะครับ หอมแดงซอยพริกขี้หนูซอย แล้วก็ไข่ไก่นะครับ มดแดงไข่มดแดงหรือไข่มดส้ม เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ จะใส่หอมแดงนะครับเราไปก่อน ปรุงรสไปเลยนะครับ จะใส่ชูรสลงไป ใส่นักลำนัก ใส่เกลือนะครับ ลงไปน้อยนึงนะครับ ใส่นักเกมเนอร์ใส่มดแดงมดส้มครับ ซื้อไก่แม่โจมาครับสี่สิบบาท ครับใส่ไข่มดแดงลงไปแล้วนะครับเราจะตอกไข่นะครับ ใส่ลงไปหนึ่งฟอง สองฟอง ก็จะตีจะคนนะครับ ไข่มันแตกหน่อย ว้าซะเดือดขนาดครับ เราจะใส่ผักนะครับ ต้นหอมป้อม พริกขี้หนูนะครับ ใส่ลงไปละ ง่ายๆครับง่ายๆ อื้อหือ ครับ นี่ใส่ซอสปรุงรสลงไปให้หน่อยนะครับ เดือดขนาดแล้วครับ เดือดแล้วเดือดแล้ว อื้อหือ ครับ สดน้ำร้อนๆครับ เหมาะขนาดเนี่ย ขอจิ้มก็เถอะ อื้อหือเหมาะครับเหมาะ ก็จะปิดแก๊สแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ปิดแก๊สครับ พร้อมเสิร์ฟ ตักแล้วครับ ตักแล้วครับปะซะซะ ซดน้ำครับ ตักน้ำไปนักหน่อยซดน้ำร้อนๆ อื้อหือ นี่ครับหน้าตาของ เจียวไข่มดแดงนะครับ อาหารตามฤดูกาลในวันนี้นะกินทำง่ายๆ กินง่ายๆครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับยายอ้วนกินข้าวละ เจียวไข่มดแดงมดส้ม โดนลูกโดดหรือยังครับ
มาโดนลูกโดด
<laughs> ตัวยายอ้วนโดนลูกโดดไปแล้วครับ โดนพริกซอยไปแล้ว ใครมาได้กินข้าวมากินด้วยกันนะครับ ซดน้ำฮ้อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆของหนุ่มประภัยด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ